Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เพื่อไทยเตือน อย่าทำกัญชาเสรีเพื่อการเมือง แต่ต้องรอบคอบ รัดกุม หวั่นกระทบนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับประเทศ ส่งผลทางลบในวงกว้าง เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2565 นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย กล่าวกรณี จีน เกาหลีใต้ ออกประกาศเตือนประชากรของตน ห้ามยุ่งเกี่ยวกับกัญชา ไม่เช่นนั้นอาจจะถูกลงโทษเมื่อกลับประเทศ ว่าแม้ประเทศไทยจะดำเนินการปลดล็อกให้ใช้กัญชาทางการแพทย์ แต่ปรากฏว่าทางสังคมก็เป็นข้อกังวลและข้อห่วงใยจากทุกภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศ รัฐบาลต้องรับฟังอย่างครบถ้วน รอบด้าน ไม่ฉะนั้นกระแสจะตีกลับได้ไม่คุ้มเสีย พรรคเพื่อไทยไม่ขัดขวางกัญชาเพื่อการแพทย์ แต่กัญชาเสรีต้องระมัดระวังและควบคุมให้ดี เพราะกระทบกับสังคมในวงกว้าง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก่อนเปิดกัญชาเสรีต้องออกกฎหมายควบคุมให้รอบคอบก่อน ไม่ใช่เปิดเสรีก่อนแล้วค่อยมาออกกฎหมายควบคุมในภายหลังทั้งนี้ลำพังท่าทีกังวลใจของจีนและเกาหลีใต้ เชื่อว่าจะมีอีกหลายประเทศออกมาตั้งข้อสังเกตด้วยความกังวลใจในประเด็นกัญชาเสรีเพิ่มเติม ดังนั้นต้องออกระเบียบเพิ่มเติมเพื่อจำแนกกัญชาครัวเรือน กัญชาทางการแพทย์ กัญชาเพื่อการค้า จะควบคุมและกำหนดสัดส่วนอย่างไร หากชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยเมื่อเดินทางกลับออกไปถูกตรวจจับมีสารกัญชาที่อาจตกค้างในร่างกายในรูปแบบของอาหารหรือสินค้านำเข้าจากประเทศไทยที่มีส่วนผสมของกัญชา ขณะที่หลายประเทศจัดกัญชาให้เป็นยาเสพติด รัฐบาลจะรับผิดชอบอย่างไร หรือมีแนวทางป้องกันปัญหาเหล่านี้อย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ